ที่เนี้ยผมปล่อยโล่งไว้เนาะ ปล่อยโล่งไว้ เพราะผมมีโครงการจะปลูกบ้าน ตรงพื้นที่โล่งๆนะครับ พี่สาวผมก็จะมาปลูก ผมก็มีหน้าที่ปลูกต้นไม้ อะไร ก็ก็แก๊กๆไปเรื่อยนะครับผมตามวิถีชีวิต ต้นลิ้นฟ้าก็เริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้ว สวยงามนะครับ เนี่ยต้นเล็กๆ มะม่วง เดี๋ยวค่อยหาปุ๋ยวัวมาใส่แล้วก็ไอ้ปุ๋ยเคมีนะครับ โน่นน้องๆวิ่งมาแล้ว ได้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมมาเลยนู่นนะครับ ตัวยังไม่โต เพิ่งจะได้กี่เดือนเองเนี่ย จะได้กี่เดือนนะ วิ่งเป็นจรวดมาเลยนะ พวกเธอ อือหือ ความสุขของใครก็ของมันฉันไม่รบกวนดอก น้ำก็เริ่มลดลงละนิดนึงนะครับ ตอนแรกก็ท่วมถึงขอบเลยเนาะ ตอนนี้ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาให้กินในมือผมเขาจะกินไหม มันจะกระเดียมไหม เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้กินกินกินโอ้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 มดกัดมดกัดโอ้ยมดกัดมดกัดมดกัดนี่ตัวเริ่มโตหน่อยแล้วครับ เริ่มเริ่มเริ่มสองสามนิ้วแล้วล่ะเนาะเออปลาทับทิมไม่เยอะปลาทับทิมนี่ร้อยกว่าตัวมั้งมีลำมาด้วยนะ มีลำมาด้วยเขายังไม่โตไม่โต ก็ค่อยๆเลี้ยงกันไปครับตามประสาเว้านำเพราะอายมีแหง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ จอบเบิ่งเจ้านั้น จนย้ายมาอยู่บ้านใกล้ๆแต่เธอก็ไม่เคยคุยด้วยนะครับ บางครั้งการอยู่คนเดียวก็ทำให้เราเหงา แต่บางครั้งก็มันก็ทำให้มีความสุข ไม่ซีเรียสกับชีวิต นี่เดี๋ยวในฝั่งเขาก็คงจะมากินเองนะ ที่มันลอยอยู่ในฝั่ง เดี๋ยวเขาคงมากินเองนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับ เดี๋ยวเทอาหารให้ปลาก่อนครับ